สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อป้าเมืเม่อนี้พี่น้องน้ำปงพรดตั้งแต่บ้านกะมาหา้าสิเป็นเมื่อนี้น้องพี่น้องที่น้ำปงลายลายที่สุดของตั้งแต่บ้านกะพี่น้องสันีนิษฐานเลยเพราะว่าปกติหนามันโบลาณนะไอ้กีหนามันฝน้งโต้งหนามมันแหงน,นี่ก็เริ่มลายขึ้นมาเลยทีน้อง ออกไปดำหน้าคือเก้ามือนี่สิได้ไปหาบลกกระอู้สิขันได้พี่น้องเลยสิขันนำโป่งไร้ปลาหนีกันนำหัวกันสิได้เติบมบ้านนี่โบไล้เป็นไรโบโบเพียงหัวเข่าสามเพียงหัวเข่าสิขันไปหาบอากระอได้พี่น้องกระโลกไหวบ้านนี่ก็เอือจอยก็คู่จอยเนาะโอ้ปวผัวจักน้องเสื้อกะอ่อยนี่แหละประมาณนี้แหละ ครับกะหนึ่งร้อยมัดข้ามห้วยมาดำนามาดำนาแล้ไวไงามานาเียนึ่ง้มดเียหนึ่งเสามดค่อยหาบด้และเหองมาซีฟซึ่งสุดกะเอขาแตม่ปีหนยตซีลซ้ำตัวหนาซีอก็ตัวนซ้ำลกว่า โซลี่ี่นะฮะเนี่ย่ะเอาบีจบไปผาสื่อเองนี่นะฮะเป็อยางให้สื่อก็ดว่าบริโอออกกับหมูะจ่ายสดเสือเบื่อทหไปน้พี่หนังเดียวออกมาลาแะไรสิได้ไปหาเอากะมาดำพี่หนักบวัน สบายดีพี่น้องสชัดีพี่น้องอยดำสบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้สัดมีป่าลูกมือนี่เนาะพี่น้องเมื่อเช้านี้มาแต่มาแต่หน้าเอ้ยมาแต่บ้านก็บอบบี้ขามป้งมาลำโป้งไล่ไล่นะบอมเนาะตนนัำเป็นน้ำกรงกอรงข้าขาบ่มเป็นน้ำกอรงข้างพี่ลูใคยว่าซ้ำหนีกับข้าวกว่าตัวจริงนหนมั้งตัวจริงหนาดำกว่านี่เนาะพี่น้องเกือบลม บับตัวจริงของข้าดูหน้ากองกับหน้าให้ให้พี่ดูปุ๊บมือนี้ว่าถ้ามีถามพี่แมวว่าสิไปหาบกะอยู่หน้าเอือบนซีที่โลกไหวหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องแต่ว่าก็เลยบปเลยไปซ้ำเพราะว่ามีแต่คู่จอยไปกัไอีแกนกะจะหาจะหาบก็นจะหาบเดียวคุณตั้งนี่แกนนะคู่จอยจะหาบหาบเดียวเนาะพี่น้องแกนหาบหาบคอยคอยว่ามาแต่นะมาแต่บ้านขอว่าสิมาหาพันนี้มาแต่ตลาด มากอันนี่ก,ก็บพ่อดี่จะไปหาปก่อนเนาะที่เขาบอีว่าบุเะหาไห้มุกไปโคนหหน้นแถลงสร้างอะดำมาเนาะเดีย๋ยวมสวยดำก่อนซะกไ่ใหมก็เลยไปหาเสะ่าพี่น้องคิดงอกคิดแยงอยงู่ได้บางเสานี่กะนกหักมัน,นลายคอยมาตะบ,บานของกระจมมาทางน้ำทางฮือขี้คานไปหาปการหน้าอมืมซีดีเอาอะไรเอาระเบิดเอาเปแต่้เมืเอไหรมันนักนหากมันยาวนี่กระใจเนาะ บด้หาบสามพี่น้องสรุปแล้วงสาวนี่บได้หาบคะแนนไปแต่ว่ามือนี้สิเป็นคอกะอีกแล้วพี่น้องสิเป็คอกะอยู่หน้าไอ้บ้องกะบด้บ้าคอหรอกพี่น้องเพราะว่าการเล่าเรือหันนะเล่าหายเป็นลกเออเขาจะเมื่อยเขาจะพักนะเขาพ่อเขาลำนะเขาก็จะก็เมื่อยแห้งเขาก็พ่อเขาจะก็เลยโท่มากว่าเออห้ไปลูกเอาน้ะพี่น้องพวกเขาก็เลยสิไปลูกเอาน้อพี่น้องลูกเอากะ เอออยู่หน้าหนองมู่หวานหน้าไอ้วงไปพี่น้องฮะก็กินข้าวเพลนแล้วกิน<อ>ข้าวกำหลาบปากจ้องเสพแสบพี่น้องซ้อำได้เดือดอยกินข้าวเพลนบ่ายซ้ำมุกน้องพี่น้องกินแล้วเดี๋ยวสิไปโลก,กะกันเลยพี่น้องป่ะมาหอดแล้วพี่น้องหอดกะเนาะกาะหน้าหนองมู่หวานเดี๋ยวเที่ยงหนองมู่หวาน ที่ถอนน้ำตาลนนเ,เนี่ยน้องเอกใจเนาะน้องมูวานน,น้องน้ำตาลาเป็นร้าน,นปีใหม่เนาะพี่น้องเป็นหลูกข้องอายปีใหม่ะย,ย่างก่อตะกี้ก๊กซิดารหน้าเล้วลายลายน้ำพากันมาหลักเนาะสองก๊อกสามก๊อกพอดีอันนี้ย่างต่อมันนี่ก๊อกหน่อยนน่อมันน่ต่อเปืนไงมอนี่เบ่งต่อเปือยังไงบัต่อกกซิดา น่งไปซื้ออกไปเลยล็อกทำไมเดพี่น้องกาที่น้องมาดูอน่มยูัวห่บอกว่าอันนี้สีดำคะแสดงว่าเพิ่งลอกอัตพ่อตเนียกับพ่อมาลกใส่กันกาแล้วงาเอายจัะเนาะกะงาไมาดีพี่น้อง เงี้ยางามกะกะบ้านได้เดียก็ผมห้าองค์เลยบ,บ้านน้ำล้างห้าวพะบ้านทิศหนึ่งมา้ำน้ำล้างเฮาววะนี่มา้ำน้ำล้างเฮาทิศหนึงน่งเออทิศหนึ่งทิศตายอตอนเฮามามาหันดิเฮามาหาเห็ดนในตะวันตอนเฮามาหาเห็ดเถอะเนาะแล้วก็ลั่งบ้านกะตัวน,นี้บ้านน้ำดังตีใหม่นะคะกะน้ำดังกะตีใหม่กะบ่ลื่นกันปนันได้บ้านไรเดียกัน รกไงยอยู่บเ่เลยูะดีุสีหยาดซุกสีหยาสูกกันนเอิ้มสีด้อยู่บเ่เด ยี่สิดกนอง่น้องนน้องมูวานอะไรดีบ้งลานน้อพี่น้องน้องมูวานลูกองไอดึกเอาบังรอสิสูกันหน้าเดือบมึงซีดยวะ เา,าเกใจเอ่์วนซส,สูการหน้านซีไหรบ้านนี้ก็ม่ได้จะัจิงมากกว่ากัน <c oughs> นาก,กว่ากันน้ามัานซีขอย่ามา่ามาขอดึงหัวสิส่วนปจะได้เกลยดใจยาบแต่วจากอันนี้อีปว<โ>ดอยากมีหากลายอยู่หับโยาบมีหากได้หบยาบน้าอมันซีหาหน้ามัานซีหัห หยาบเต่เง่ายเออหนัเต้ no. ่งายเนาะหักลกหยาก่สิเตหยากันเป็นก้อนมันกัินักกดกอนแบเอดดใส่ตัวนั้นหันลกลกหยาบเต้่ายเนาะตัวนั้ลกหยาบเตง่งายตัวนี้ลกเงายเตหยาบจะเอาเบื้องบนเบื้องบนเดี๋ยวจเอาเสื้อแล้วยูเรื่องลกกะนี่ยาบมันจะได้เห็นทง่ไหนเยหอกูตซื้อเขาเอินมาหลอกใส่เขายวอกาอเปะกันแล้ี่เขามหาบเขาปกันเขกันว่ เเตี้ยห oh! ่ like. ็น่อุ่มสิเี้ยหกว่าอีดนสนตน้เอ็มบนสามก้านเี้ยไกึงลลกเนี่ตอนนี้ทั้งลกทั้งเตี้ยหปาหมูันแไงเือมันเหมือนน้ำโลกกะห่งที่ผ่านมาเบื่อมันดุเินมาโอ้โห่งแวเดนมาตกลงมาหน้เตือพี่น้องเลยหเืบ่หน้าเตือทาเทียบส่หน้า้ามันหาเตื แถบ,บนี้มุยไฟสู่หน้าเขาเนาะเดี๋ยวควบลกง่ายหน้าปีใหม่ง่ายอันดีพี่น้องกาง่ายเป็นมะเนี่ยเดี๋ยื่อนะี่าอาไม่แล้วใช้มือนี่ยมันแล้วว่กิดจอยพวกเาแล้วว่านใช้มือตหมูโอกาสนให้โอกาสเดี๋ยวด้ว สิเจอหน้าเอิมสีับเอ้ยเดอหน้าเ่ีดึงงาวัดงาสกากะนี่เป็นปวันเป็นลบกได้เสีเม่เคยตื่นมากะช่ไอ้ยจยว่าคือกเอาแก่ใครมันออกเบิดมีอรสิเต้ดิออกแล้วเดี๋ยวสิลงลกะสอยกันก่อนเดีพี่น่เนกะหน้า ไอบ้งมาเอากระนานเนาะจีบอยู่รักมานานเหมือนคบนี่ยลึกม้ลึกหาเบิ้งทาลกหาข้สิงห์ไอกวนาอุ้ซียู่อนีหยาอุ้งซาหากงากวัวเนาะเข้ากันรอเอากะวัติบแดนเนาะ กะเฮาหันย <c oughs> ังบานใหม่น hey, ้องท่านไเาเดิมาหาหล่อกาสอาบาเจะบายเด้อน้องมีเอซคอมเมนต์อยู่ทามมนน้องนิคือหูแท้ช้ากว่าเอาใส่หมวกในตีหมูรอืม ตอนนี้ก็ลก,ล,ลกแล้วบีกหนึ่งนาะพี่น้องล,ลกแล้วบีกหนึ่งเด็วก็สิให้เพรบีกับออเกิดจอยลกเนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สนะิมาปเพราะวันน่ะเสื้อมาสิลกแล้วบิ่งนี่เนาะพี่น้องบิกงบางหญ่เดี๋ยวตั้เขาถ่ายไปเห็นเนาะมาบัดที่นี่เปรตเปรตเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะพี่น้องแล้วซื้คิดว่าซื้อแล้วนะยังเดืดอดร้อนหันให้ว่าบีก็เกิดจอยลกต่อซะี๋ยวปีใหม่สิเป็นคนหมดนะัดเนาะ บองท MM ี่คอยโลกขันยาก็มู่พอหักมันเหี่ยวก็หมู่เหี่ยวแห้งพี่น้องห่ามังนี่ลมอันนี้เห็นแต่ว่าแเอาสบมามัดแล้วพี่น้องแามแดงๆตอนนี้ประมาณเป็นมาได้สี่มุงสี่หาสิบนาทีแลพี่น้องสี่มุงหาสิบนาทีเพื่อสิฮอดหามุ่งพกมุงกมุงตะเวทเนี่าทันในตะขู่แล้วพี่น้องนาจ้าล้วมองหันเดี๋ยวสิมัดพี่น้องมาดิ Hesten no, no. yes, no, harer. No, no, no.

เพราะว่าเพื่อคอยมาดเด้าเพื่อกับเจ้าลูกผกเจ้าลูกเด้วเพอดีพ่อปอไก่มัดทะพี่น้องเอ้ยนง่ก่าแง่เฮงมาช่วยไร่ะวัาดัดมันไม่จำา เออตัดลำลำเนาะกะเนี่ยสิเนาะงามใบขนาดได้นี่พี่น้องไม่ต้องห้าวไปแล้กไปดามีคืนบุ๊บกินหักยิมหรูกบุ๋มอะไร่คอยกินน้ำยิมคอยยังกบมาได้เนาะจังบ่อยากกินน้ำได้ บคพืชบลอคพืดอย่าินี้าวประมาแค่แก่เฉีบมาตีพืไดปัดจุบัการเนี้ยเอาไรจ๋บเลมัดง่ายเด้อมัดหนา่งมัด่ไมัดท่าเนี้ยอมี แล้วม,มาส่วนไหนด้วยบดด้วแต่งาไรมาปรอยปินกันไดมาปุ๋ปินกับมาปุปินแยวหน้าเป็นท่งใช้เ้ยมาดขึ้นมาข่อยมาดน่คือมาปุ๋ปินแคตัวเองหเห็นไหม ตัดเลยเพือนจะอยู่เลยค่ะเนี่ผ่านนี่นะ ก็มรารับให้หาากินาหารขามกอ Kasih hadiah, kan mat pelit blok. Enak, Vino, adik paru terus Abadi mau nih, adik Palu, adik Palu, kuandika, jangan soal penamu. เพราะเม่อหจะตัดแบบจวดจวดผ่าเขาแห้งเมือไจะเนาะคืออยู่หน้าเขากระเตว มาพ่านผู้ชายผ่านองค์ตาเขาว่าเอาเม็ดมาปาทห้งสีขาวกันนี่เม็ดเขาเขาค่ะเอาดาบคือดาบตัวตัวพ่ออะไรพี่น้องบ๊อบมัดเองแล้วบ๊อบตัวลกใหม่ค่ะกะแค่เอ้ยตอกกะแค่เติบเจ็บเบิดมือมัดกะให้เจ็บทั้งหน้าพวกวันนี้พอ การแล้วก็ตังเงาตังขีดเนาะเปลืองเนาะเปลืองอะยเอาไปดำแป๊บหนึ่งขาเขียวดูแดนงามโดยแนะมันงามก็งามผัดมักจะลกเงา ัแล้วเบิร์ตบอกเกิดจากตงไงนพอแล้วพี่น้องลกจนแล้วืผ่าได้หมื่นเดียวเนาะพอเข้านี่เป็นลกหน้าไพ้กับแมนเบิร์เนาะเกิดจะน้องแปนพี่น้องเป็นโลกหน้ากิดมซบันนีกันจนจนซีเบิร์เนาะพี่น้อง เสียหิวไปหน้าไเอาจจะแล้วแหละพี่น้องแล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงสำเนียงน้องค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้เมื่อบ้านหน่อพี่น้องสิได้เดินทางกลับบ้านนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่น้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายมุกบ๊ายบาย